สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้ว ปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อแร่นะครับ วัดเชิดสำราญสายเหนียวเมืองชลบุรีนะครับ ใครมีไว้บูชาเนี่ยคาดแคล้วปลอดภัยแน่นอนครับ ประสบการณ์ดีมากครับมาวันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หาค่อนข้างจะยากและพบเจอเหรียญสวยๆน้อยมากครับ จากที่ผมเห็นนะครับ หลักๆที่ผมเห็นก็จะมีเนื้อทองแดง ทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู ทองเหลือง แล้วก็เนื้อเงินเท่านั้นนะครับ ที่ผมมาโชว์วันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ รุ่นนี้เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เหรียญนั่งพานปี2537รุ่นเสาห้านี่ครับ เหรียญนั่งพานโอ้โหนี่ผิวลุ้งเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่แร่ครับ อันนี้ของเก๊ยังไม่มีนะ ใครเจอก็เช่าหาบูชาได้สบายใจนะครับ นี่ครับ รุ่นหนึ่งนั่งพานรุ่นเดียวของหลวงปู่ด้วยนะ ใครมีไว้บูชาเนี่ยโอ้โหอนาคตดีนี่ครับ ทุกเหรียญจะมีต่อโค้ดตรงเนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นติ่งนิดๆต่อโค้ดตรงเนี้ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเจตนาต่อโค้ดรอเรือหรือเปล่านะครับ นี่ข้างเหรียญนะครับ เหรียญไม่เดินมาดูความกว้างของเหรียญหน่อย รุ่นนี้ไม่มีเก๊นะครับ ใครมองใครเจอก็เช่าบูชาได้สบายใจนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 2.3 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3.5 เซนนะครับ อันนี้เป็นเหรียญโอ้โหเนี่ยดูข้างหลังนี่เป็นยันแบบสายเหนียวของหลวงปู่เลยนะครับเนี่ยใครมีคาดแคล้วปลอดภัยกับเหรียญนั่งพานเสาห้ารุ่นแรกครับ ปี 2537 ครับ เดี๋ยวมาดูกับอีกหนึ่งเหรียญนะเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์โอ้โหสวยแสบตาเลยครับนี่ครับเนื้อทองทิพย์นะครับ แต่ถ้าไว้นานๆโดนก็จะเป็นออกสี <laughs> นี่ครับถ้าเก็บไม่ดีหรือมีการใช้จะออกสีนี้นะครับ ออกสีนี้เริ่มออกสีนี้แล้วนะครับนี่ครับอะไรที่เป็นเนื้อทองทิพย์นี่เริ่มออกสีนี้นะครับ ต้องเก็บดีๆนะครับ ถ้าใครใช้ก็เอาไปเลี่ยมได้นะครับ นี่นั่งพานนะครับ ด้านข้างก็เป็นสิงห์นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านข้างจะเป็นนั่งพานฐานสิงห์ในนี่สิงห์ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนี่ครับที่มีโค้ดคล้ายๆรอเรือนะเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยต่อโค้ดด้านนี้ครับแต่ไม่มีเก้ครับเช่าหาสบายใจเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บของหลวงปู่แร่วัดเชิดสำราญนะครับนี่นะครับเหรียญนั่งพานนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเนื้อเงินมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่หาค่อนข้างจะยากนะครับ ขอให้ทุกท่าน ขอให้บารมีคุ้มครองบารมีหลวงปู่แร่คุ้มครองให้ทุกท่านคาดแคล้วปลอดภัยครับ สวัสดีครับ